สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมเข้าสู่channel อภิชาเลิศทีครับผม ผมต๋องต๋องครับ อาจารย์ต๋องคามา tarot นะครับผม เข้าสู่การทำนายดวงนะครับ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม การทำนายนี้นะฮะจะพูดทั้งการงาน การเงิน สุขภาพ แล้วก็ความรักนะครับ แล้วก็ในส่วนของเลขนำโชคให้กับท่านด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบในส่วนของเรื่องการเสี่ยงโชคนะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศี ถ้าท่านใดที่รู้เวลาเกิดของตัวเองนะครับ ก็สามารถหาลัคนาได้จากใน Google ครับผม แล้วก็ลองมาฟังดูประกอบกันนะครับ เพื่อความแม่นยำที่สุด ฟังทั้งสองอันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มต้นในส่วนของเรื่องการทำนายดวงของแต่ละราศีกันเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์นะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะฮะ จนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะครับผม จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ กับคุณในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ อ่ะ ลองมาดูกันนะครับ อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะฮะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ขอไพ่ออกมาแม่นยำนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ใบแรก Four of Swords Ten of Swords ครับ ทำไมโหดจัง ดาบเพียบเลย The uh, Magician นะครับ The High Priestess Nine of Cups Seven of Swords The Sun ครับ และสุดท้าย Three of Cups ครับ ในส่วนของชาวลัคนาราศีสิงห์นะฮะ ในช่วงเดือนตุลาคม ไพ่ Major Arcana นะครับ โพมาสามใบนะครับ เป็นไพ่นัยยะที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ อาจจะเป็นการดีช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคกับสภาวะอะไรหลายๆอย่างในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าพอครึ่งเดือนหลังไปเนี่ยอะไร มันจะค่อยๆสบายใจขึ้นนะครับผม ในส่วนของเรื่องการงานเนี่ยช่วงนี้เนี่ยผมมองว่าคุณอาจจะได้ริเริ่มนะครับทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นนัยยะที่ค่อนข้างดีทีเดียว อาจจะมีการฝึกงานใหม่นะครับ หรือว่ามีการทดลองงานอะไรใหม่ๆ เหมือนเป็นโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คุณอยากจะริเริ่ม อยากจะทำในช่วงนี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดีทีเดียว ใครที่อยากจะหางานใหม่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่า เอ่อ ก่อนหน้าเนี่ยอาจจะเผชิญกับสภาวะที่มันไม่ค่อยโอเคเกิดขึ้นนะนะ เนื่องจากหนึ่งเลยเนี่ยคนในองค์กรหรือว่าคนที่คุณทำงานด้วยนะครับ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเกิดขึ้น มันเลยทำให้คุณเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ เอ่อ ค่อนข้างนิ่งๆ หรือว่าวางเฉย หรือว่าไม่อยากจะสุงสิงอะไรกับคนรอบข้างไปแล้วนะฮะ สภาวะคนรอบข้างเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคนะครับ มีความรู้สึกว่าตัวคุณอยากจะเปลี่ยนงาน มีความรู้สึกว่าเหนื่อยหน่ายกับอะไรรอบๆด้านอยู่นะครับ มีความรู้สึกว่าการดีลงานกับคนรอบข้างเนี่ยช่วงนี้อาจจะเหนื่อยๆหน่อยนะ แต่ว่าถ้าคุณผ่านพ้นไปได้นะครับ มองโลกในแง่ดี คุณจะผ่านพ้นไปได้อย่างดี แล้วก็จะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ ทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะครับ อย่างเขาเรียกพูดง่ายๆเลยว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับ หรือว่าคุณอาจจะเผชิญกับสภาวะที่อะไรหลายๆอย่างมันไม่ค่อยโอเค แต่พอหลังจากเนี้ยนะครับ สภาวะมันจะค่อยๆดีขึ้น เป็นกราฟที่มันค่อยๆดีขึ้นนะครับผม การงานเนี่ยช่วงเนี้ยใน เอ่อ คนรอบข้างอาจจะมีการที่เขาเรียกเหมือนสุงสิงนินทาอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทำใจไว้เถอะนะครับ แต่ว่าถ้าคุณผ่านพ้นไปได้นะ หรือว่าเฉยๆ วางเฉย นิ่งๆ อย่างที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้เนี่ย คุณก็จะโอเคค่อนข้างมากนะครับผม ในส่วนของคนที่ตกงานอยู่นะครับ ดีใจด้วย มีเกณฑ์ที่จะได้งานค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็คนที่ทำงานอยู่แล้วนะครับ ประจำอยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่อาจจะเหมือนเขาเรียกว่า เอ่อ ได้รับคำชมนะครับ หรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนปิดยอดขายได้ หรือว่าเป็นดาวเด่นประจำออฟฟิศ หรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ย แล้วได้รับคำคอมเมนต์ที่มันค่อนข้างโอเคเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับผม ถือว่าเป็นนัยยะที่ค่อนข้างดีทีเดียว แต่ว่าควรจะทำโดยที่เหมือนตรงไปตรงมานะครับ มันจะได้รับคำชมอย่างชัดเจนนะครับผม ในส่วนของ เอ่อ หัวหน้างาน อย่างที่ผมบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะเหมือนมีข้อที่ไม่ค่อยสบายใจอะไรกันเกิดขึ้น ช่วงประมาณต้นๆเดือน แต่ว่าพอหลังจากประมาณปลายๆเดือนไปแล้วเนี่ย จะเหมือนได้รับการคลี่คลายอะไรบางอย่าง ถือว่าเป็นนัยยะที่ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่านะครับ การเงินสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยอย่างแรกเลยนะ ถ้าใครที่มีหนี้มีสินอยู่นะครับ ช่วงนี้เนี่ย จะได้รับการคลี่คลายในส่วนของเรื่องหนี้สิน รู้สึกว่าหนี้สินมันผ่อนเบาลงไปนะครับ ทำให้ตัวคุณเนี่ยสบายอกสบายใจขึ้นนะครับ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์การที่เหมือนได้ปิดหนี้ หรือว่ามีคนที่หยิบยื่นตัวเองเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือทำให้มันผ่อนปรนไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่แบบเหมือนแบบได้รับการ offer มา หรือว่ามีคนที่เขามาช่วยเหลือคุณว่าแบบเออมาปิดหนี้ให้คุณเนี่ย คุณควรที่จะเหมือนแบบเออไปใช้หนี้เขาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าชักดาบนะครับ อันนี้คือแนะนำเลยว่ามันเป็นด้วย เอ่อ คือถ้าเขาเอ็นดูคุณแล้วเนี่ย คุณควรที่จะเหมือนเขาเรียกว่าไม่ทรยศเขาอย่างนี้ดีกว่านะครับผม ในส่วนของชาวลัคนาราศีสิงห์นะ แล้วก็ถ้าใครที่เอ่อ มี plan นะครับ ที่อยากจะซื้อของอะไรบางอย่าง หรือว่ามีเกณฑ์การที่เหมือนศัลยกรรมนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูง ทำมาแล้วช่วงแรกอาจจะไม่ค่อยรู้สึกโอเคกับมันนักนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยผลลัพธ์มันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ รอมันเข้าที่ละกันนะครับ ถือว่าเป็นนัยยะที่ค่อนข้างโอเค ช่วงนี้ชาวลัคนาราศี สิงห์ ถ้าใครมีเกณฑ์การที่แบบว่าเออจะไปพวกดูดไขมัน หรือว่าไปทำศัลยกรรมอะไรบางอย่างเนี่ย เป็น เป็น เป็นช่วงที่ค่อนข้างเหมาะนะครับผม ถือว่าเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการเจ็บตัวแล้วเหมือนเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวนะครับผม เสียเงินนิดนึงนะครับ แต่ว่าเพื่อที่จะไม่ได้เสียเป็นก้อนใหญ่อะไรมากมาย เพราะว่ามันเป็นการที่เสียแล้วคุณได้ผลประโยชน์อะไรตอบรับกลับมากับที่ตัวคุณเองด้วยนะฮะ แล้วก็เอ่อถ้าท่านใดนะครับที่เอ่อ มี plan นะฮะที่อยากจะซื้อของสวยๆงามๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้อช่วงประมาณปลายๆเดือน ถึงจะเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างเหมาะจะมากกว่า อย่าซื้อช่วงต้นเดือน อันนี้คือแนะนำนะครับผม อ่ะ เรามาดูในส่วนของโชคลาภเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีสิงห์กันบ้างดีกว่านะครับ จะมีเลขอะไรบ้างนะฮะ ลัคนาราศีสิงห์ครับ มีเลขนำโชคอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคุณนะ อ่ะ จดนะจ๊ะ มีเลขศูนย์นะครับ มีเลขสาม นะครับ แล้วก็เลขสอง เลขหนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ถ้าท่านใดที่จะเสี่ยงโชคนะฮะ แล้วก็ถ้าจะเสี่ยงโชคนะครับ ลองไปเสี่ยงโชคจาก เอ่อ เลขที่ ถ้ามีคนเสียชีวิตในช่วงนี้ ซึ่งเป็นคนอาจจะเป็นคนสนิทหรือว่าคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย ลองเสี่ยงโชคกับเลขพวกกลุ่มนี้ดูนะครับ หรือว่าเวลาไปงานศพนะครับ ก็ลองไปเสี่ยงโชคกับคนที่เขาแบบมาขายลอตเตอรี่นะครับ ในงานศพดูก็จะมีเกณฑ์ที่ เอ่อ นำโชคมากับตรงนี้ให้กับตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม อ่ะ เรามาดูในส่วนของเรื่อง เอ่อ สุขภาพบ้างดีกว่านะครับ สุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยผมมองว่าอย่างแรกเลยนะ คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะเป็นเหมือนพวกกรดไหลย้อน หรือว่าปวดบริเวณทรวงอกนะครับ ให้ระมัดระวังไว้ให้ดีๆนะ ก็คืออาจจะงดในส่วนของพวกการกินนะครับ ในช่วง เอ่อ ค่ำคืนนะครับ กินแล้วนอนเลยเนี่ย บางทีอาจจะเกิดการที่เหมือนเป็นสภาวะกรดไหลย้อนเกิดขึ้นได้ หรือว่าบางคนเครียดจนเป็นการแบบเหมือนร่างกายมันหลั่งกรดมากจนเกินไปเนี่ยนะฮะ ต้องระวังไว้ให้ดีๆนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องน้ำหนักหน่อย มีเกณฑ์ที่น้ำหนักขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วแหละนะฮะ คือค่อนข้างที่จะ enjoy eating พอสมควรนะครับ คือ เอ้ย เห็นนู่นเห็นนี่ก็อยากกินนะครับ รู้สึกอีกทีนึงเนี่ยก็โอ้ น้ำหนักเพิ่มขึ้นไปแล้วนะฮะ ระวังในส่วนของเรื่องการแบกของหนักนะครับ หรือว่ายกของหนัก มีเกณฑ์การที่เหมือนจะปวดหลังเกิดขึ้นนะครับ สุขภาพเดือนนี้มาเยอะนะ ระวังหน่อย แล้วก็มีเหมือนพวกปวดบ่าปวดไหล่นะครับ พวกเหมือนพวกช่วงคอนะฮะ อาจจะเป็นการเอี้ยวตัวผิด หรือว่าทำกิจกรรมอะไรมาบางอย่าง แล้วทำให้แบบปวดบริเวณต้นคออะไรอย่างนี้เกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังหน่อยก็จะดีนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดแบบ เอ่อ ระยะยาวแล้วมันส่งผลเสียนะฮะ ระมัดระวังในส่วนของพวกฮอร์โมนนะครับ และดูแล้วฮอร์โมนของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะพุ่งพล่าน หรือว่าหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียง่ายนะฮะ ต้องระวังไว้หน่อยนะครับ จะพูดจะจาอะไรกับใครนะครับ บางทีคนรอบข้างเนี่ยเขาอาจจะเป็นการที่เหมือน เอ่อ เตือนด้วยความหวังดี แต่คือด้วยสภาวะอารมณ์ของคุณเนี่ยมันคุกรุ่นง่าย มันเลยทำให้แบบ หงุดหงิดไปหมดเลย อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ต้องระวังหน่อย ระวังในส่วนของพวกภูมิแพ้นะครับ อาจจะเป็นการแพ้ละอองเกสร หรือว่าสิ่งที่คุณแพ้ประจำอะไรอยู่เนี่ย ในช่วงนี้อาจจะเป็นการที่กลับมาแพ้เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแบบใครที่แบบมาและแนะนำลองครีมอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ ระมัดระวังไว้เถอะ อาจจะเกิดการแพ้เกิดขึ้นได้นะครับผม อ่ะ ต่อกันที่ เอ่อ ในส่วนของ เอ่อ ความรักนะครับ ในส่วนของเรื่องความรักสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ท่านใดที่เป็นคนโสดนะฮะ ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนหวงแหนความโสดของตัวเองค่อนข้างมากนะครับ หรือว่าคุณอาจจะ ได้ไปพบเจอนะครับ กับคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ คุณเลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆนะครับ หรือว่าลองเชิงกับคนคนนั้นอยู่ก็เป็นได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากบางทีเนี่ยคุณอาจจะเหมือนเขาเรียกว่า ความรักก่อนหน้าเนี่ยของคุณเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะโอเคนักสักเท่าไหร่ คุณเลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆเฉยๆซะมากกว่า หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่อาจจะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าคบหลายคน หรือว่าแอบมีการคบหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยพร้อมๆกัน ซึ่งอาจจะช่วงนี้ต้องระวังหน่อยนะ อาจจะเกิดรถไฟชนกันก็ได้เช่นเดียวกัน ระมัดระวังความเจ้าชู้ของคุณนิดนึงนะ ช่วงนี้อาจจะโดนจับผิด อาจจะโดนเพ่งเล็งเกิดขึ้นได้นะครับผม จากคนรอบข้าง คือคนรอบข้างเนี่ยผมอาจจะหมายถึงว่า เอ่อ ถ้าคนที่ทำงานเป็นออฟฟิศ เป็นองค์กรเนี่ย คือคุณอาจจะแบบ เอ้ย วันนึงไปกินข้าวกับอีกคนนึง วันนึงไปกินข้าวกับอีกคนนึงเนี่ย ก็จะเกิดการที่แบบเหมือนเมาส์อะไรอย่างเงี้ยกันเกิดขึ้นนะครับ ต้องระวังไว้ให้ดีๆ เพราะว่าแลดูแล้วช่วงนี้อย่างที่ผมบอกว่าคนรอบข้างค่อนข้างที่จะจับตาดูคุณอยู่พอสมควรนะฮะ เอ่อ ในส่วนของท่านใดนะครับที่ เอ่อ มีการศึกษาหรือว่าเพิ่งคุยอะไรกันเนี่ยช่วงนี้ระวังนะ ระวังไว้หน่อยละกันว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะไปปะกับคนที่มันมีเจ้าของแล้ว แล้วเขาเข้ามาหลอกคุณหรือว่าเขาเข้ามาแสวงหาประโยชน์อะไรจากตัวคุณในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะศึกษาจะพูดจะจาอะไรกับใครในช่วงนี้เนี่ยค่อยๆให้มันเป็นไป หรือว่าถ้าตัวคุณเองเนี่ยเลือกที่จะแบบก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณแล้วแต่จะเลือกเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าผมก็เตือนด้วยความหวังดีว่าให้ระมัดระวังในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดการซ้ำซ้อนอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับ สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้พยายามพูดคุยกันให้มากๆนะครับ อาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งอะไรเกิดขึ้นได้ บางคู่นะครับ อาจจะ เหมือนเกิดการที่ทะเลาะกัน แล้วก็เกิดการหย่าร้างกัน เลิกลากัน เนื่องจากหนี้สินนะครับ หรือว่าการใช้เงินหรือทัศนคติอะไรบางอย่างไม่ตรงกัน หรือว่ามีหนี้ที่สร้างกันมา แล้วมันเกิดทำให้เป็น เอ่อ เรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งอะไรเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกัน ต้องระมัดระวังไว้ให้ดีๆนะครับ จะมีจะจาอะไรก็คือเหมือนพูดพยายามเคลียร์กันให้ชัดเจนนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นปัญหาระยะยาวอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดที่มีเกณฑ์ที่แบบอยากจะมีลูกนะครับ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูง ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์การตั้งครรภ์ค่อนข้างสูงมาก เนื่องจากชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยช่วงนี้ฮอร์โมนค่อนข้างที่จะพุ่งพล่านอยู่พอสมควรนะครับผม เอ่อ ถ้าท่านใดที่อยากมีก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณนะครับ ก็หมั่นทำกิจกรรมกันนะครับ แต่ท่านใดที่ไม่มีเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับผม ต่อมานะครับ ในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์สำหรับท่านใดนะครับที่มีอันนี้มันโยงมาตั้งแต่เรื่องสำหรับคนโสดนะ คนที่ไม่โสดก็เหมือนกัน มีเกณฑ์ที่เหมือนจะได้พบแล้วก็พูดคุยกับเหมือนมีความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าเหมือนเชิงชู้สาวแบบอืมเป็นเป็นเป็นสามคนอะไรอย่างนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีๆ อาจจะไปเป็นมือที่สามของใครโดยไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวอยู่แล้วแหละ แต่ฉันยินดี ฉันอยากจะเป็น ฉันยอมอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอ่อระมัดระวังเราก็เป็นกังวลหน่อย เพราะว่าความสัมพันธ์อันนี้ผมบอกได้เลยว่าอยู่ได้ยาวไหม ไม่ยาวหรอก บางทีอาจจะอยู่ยาว แต่คุณก็ไม่มีความสุขกับตรงจุดที่คุณเป็นอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าใครที่รู้ตัวหรือว่ากลับหลังหันทัน ก็ควรจะหันหลังออกมาจากจุดจุดนั้นดีกว่า เพราะว่ามันก็สร้างความสุขให้กับตัวคุณอยู่ได้แค่ระยะเวลาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแค่นั้นเองนะครับสำหรับท่านใดที่ไปพบเจอกับเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นนะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีถ้าใครที่แบบเหมือนไปคบมีก๊งมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยแฟนคุณช่วงนี้อาจจะจับได้เช่นเดียวกันต้องระวังหน่อยนะฮะเรามาดูในส่วนของ Oracle กันบ้างดีกว่านะครับไพ่ Oracle จะแนะนำความรักสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ยังไงบ้างในช่วงนี้นะครับเดือนตุลาคมนะอืม Chemistry ครับ There are strong mechanic attraction here นะครับช่วงนี้เนี่ยเอ่ออาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นแรงดึงดูดอะไรบางอย่างกับเรื่องคนรักของคุณนะครับแล้วก็ถ้ายิ่งสำหรับท่านใดที่เป็นคนโสดนะครับอาจจะเหมือนมีใครที่เข้ามาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีหรือหรือว่าทำให้แบบมันกระชุ่มกระชวยหัวใจนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าใครที่เหมือนเผชิญกับคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้เนี่ยมันอาจจะเป็นเสน่ห์เหลือล้นบางอย่างนะครับมันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่าอุ๊ยมันน่าสนใจมันอยากจะลองเล่นกับไฟดูแต่ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าแบบอยากจะลองพูดคุยอะไรกับใครในช่วงนี้เนี่ยค่อยๆให้มันเป็นไปนะครับแม้ว่าคุณจะรู้สึกดียังไงก็ตามกับเขาอะนะแต่ว่าก็ต้องแบบใจเย็นๆนิดนึงนะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนของเรื่องการทำบุญกันบ้างดีกว่านะครับการทำบุญสำหรับชาวลัคนาราศีเอ่อสิงห์นะฮะในช่วงนี้เนี่ยให้ทำบุญอย่างแรกเลยนะทำบุญกับผ้าห่อศพนะครับหรือว่าทำบุญลงศพนะครับถ้าท่านใดที่มีกำลังทรัพย์ค่อนข้างมากหรือว่ามีกำลังทรัพย์หรือว่าพอจะเจียดไปได้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองทำบุญกับพวกกลุ่มนี้ดูนะครับจะยิ่งดีและเสริมชะตาให้กับตัวคุณค่อนข้างมากนะครับมีโอกาสลองอาจจะไปถวายเพลนะครับถวายแบบอาหารนะครับให้กับพระสงฆ์หรือมูลนิธิที่เขาอยากจะแบบเหมือนเลี้ยงเด็กกำพร้าหรือว่าบ้านคนชราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าบ้านสัตว์พิการกำพร้าเอ้ยบ้านสัตว์อะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันที่เขาแบบเหมือนรับบริจาคเงินนะฮะนะฮะ แล้วก็เอ่อถ้าท่านใดที่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าท่านใดที่มีความเชื่อในส่วนของพระพิฆเนศลองหามาบูชาดูจะยิ่งดีมากๆ และจะเป็นการเสริมดวง ถ้าใครที่ยิ่งมีแบบห้อยไว้กับตัว หรือว่าบูชาไว้ยิ่งที่บ้านเนี่ย คือเหมือนเซนส์จะยิ่งแรงขึ้น แล้วก็เหมือนเสริมดวงในส่วนของเรื่องการเสี่ยงโชคให้กับตัวคุณค่อนข้างมากเลยนะครับ แล้วก็เอ่อถ้าท่านใดที่บูชาพระแม่กาลีในช่วงนี้เนี่ย ผมมองว่า เอ่อมีเกณฑ์ที่จะเหมือนท่านมาดลบันดาลอะไรบางอย่างให้กับตัวคุณเนี่ย เอ่อรู้สึกว่า ทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่าเหมือน มีเซนส์บอกล่วงหน้าว่าเอออะไรไม่ดีอะไรไม่ดีควรจะเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าเป็น เป็นเป็นคำแนะนำสำหรับผมแล้วกัน อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับว่าความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะฮะอ่ะ เรียบร้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะฮะถ้าตรงไงก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์นะครับกด subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้า มีอะไรลองคอมเมนต์กันด้านล่างที่ช่องคอมเมนต์กันบ้างนะครับ อยากฟังความคิดเห็นจากทุกๆท่านเหมือนกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ